เตงเขาอยากกินซุปหน่อไม้จังเลย
ครับ จุ๊บเหม่งกัน
จุ๊บเหม่งบ่
ได้เลย เดี๋ยวเขาทำให้กินนะ
ครับ
ค่ะ เตรียมของพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย เคี่ยนหน่อไม้จ้า หั่นหอมแดง หั่นผักชี พอค่ะ หั่นผักชีฝรั่ง หั่นต้นหอม เด็ดใบสะระแหน่ หั่นแตงกวา หั่นมะนาว ตั้งหม้อ เปิดเตา
กระทะไม่ใช่เหรอ
ใส่น้ำยานาง ข้นมาก เติมน้ำเปล่าเจือจางนิดนึงค่ะ เพราะมันข้นมาก ใส่หน่อไม้ที่เราหั่นไว้ เอาลงไปเลย นี่ รอน้ำเดือดค่ะ เมื่อกี้เราต้มมาสักพักแล้วค่ะทุกคนค่ะ ประมาณ 5-10 นาทีนะคะ แล้วก็ปิดเตาจ้า นี่เราจะตักขึ้นเลย ให้มันอมน้ำยานางนิดนึง เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกัน ใส่พริกป่น น้ำปลาร้า ผงนัว น้ำมะนาว พอแล้ว ข้าวคั่วค่ะ งาขาวคั่ว หอมแดงหั่นซอยค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ ขอซิมแหน่เด้อจ้ะ
เป็นไง
ก็แซ่บแล้วเนาะ อร่อย ได้รสชาติที่แซ่บแล้วนะคะ ใส่ผักค่ะ ผักชีฝรั่ง แล้วก็ผักชี ต้นหอมค่ะ สะระแหน่นะคะ เต้าไปดิ เห็นบ่ ใส่ผักแล้วมันก็สีงาม สีเขียวสดใสจ้ะ สีสันน่าทาน นี่ เต้าใส่จานค่ะ
น่ากินมาก
เสร็จแล้วเมนูซุปหน่อไม้
โอ้ย น่ากินมากเลย
แม่ครัวชิมก่อน
ชิมก่อนเลยค่ะ
ขออนุญาตซิมมือนะคะ มันถึงจะได้ฟีลอยู่บ้านเฮานะคะ
มันบ่
นี่ ข้าวหมกไง กรอบมาก